เจ เค โน สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านเดี่ยวใกล้ทะเลนะคะ ไว้พักผ่อนสบายๆค่ะ บ้านสวยพื้นที่กว้างด้วยนะคะทุกท่าน แปลงนี้นะคะ แปดสิบสี่ ตารางวาค่ะ สองล้านสี่แสนบาท พร้อมเฟอร์นิเจอร์ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว พร้อมมีโรงจอดรถ มีพื้นที่ใช้สอยมากมายเลยค่ะ ไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้าน เดินทางสะดวก ใกล้สุขุมวิท ใกล้ชายหาดแม่รำพึง อยู่ใกล้ท่าเรือเกาะเสม็ดนะคะ บ้านสวยพร้อมอยู่ค่ะทุกท่าน ราคา สองล้านสี่แสนบาทค่ะ พื้นที่ แปดสิบสี่ ตารางวานะคะ อยู่ใกล้ทะเลเลยค่ะ จะซื้อไว้สำหรับการอยู่อาศัย ทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้ หรือจะเก็บไว้ปล่อยเช่าก็ตามสะดวกเลยนะคะ สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ในตอนนี้ เจ เค โน ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ